วันหนึ่ง หมีน้อยรู้สึกเหนื่อยง่าย เจ็บหน้าอกนิด ๆ จนไม่สามารถเล่นสนุกเหมือนทุกวันได้ มันเริ่มสงสัยว่า หัวใจของเราคงไม่สบายแน่ ๆ เพื่อนสัตว์ในป่ามาเยี่ยม และบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไปหาคุณหมอสิ คุณหมอใจดีจะช่วยได้แน่นอน คำพูดนั้นทำให้หมีน้อยมีความหวังขึ้น แม้จะยังกลัว แต่หมีน้อยก็ตัดสินใจออกเดินทางไปยังคลินิกเล็กๆ ในหมู่บ้าน ระหว่างทางลมเย็นและเสียงนกเหมือนคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ เมื่อถึงที่หมาย คุณหมอเดินออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มอุ่นๆ และพูดว่า เข้ามานั่งพักก่อนนะ ไม่ต้องกลัว คำพูดนั้นทำให้หัวใจหมีน้อยเบาลงทันที คุณหมอหยิบหูฟังขึ้นมาแนบที่อก ฟังเสียงตุ๊บ ตุ๊บ ของหัวใจหมีน้อยอย่างตั้งใจ แล้วพยักหน้ายิ้ม หัวใจยังแข็งแรง แต่คงเหนื่อยนิดหน่อย คุณหมอบอกว่า หมีน้อยพักผ่อนไม่พอ และใช้แรงเล่นมากเกินไป หัวใจของเธอเหมือนเพื่อนแท้ ต้องการการดูแลเช่นกัน หมีน้อยพยักหน้ารับเข้าใจ คุณหมอมอบยาขวดเล็กๆ พร้อมบอกว่า กินยานี้แล้วพักผ่อนให้พอ ที่สำคัญอย่าลืมยิ้ม รอยยิ้มคือยาวิเศษของหัวใจนะ กลับถึงบ้านหมีน้อยทำตามทุกคำแนะนำ พักผ่อน กินยา และยิ้มเสมอ เพื่อนๆแวะมาเยี่ยม ชวนเล่นเบาๆ และคอยให้กำลังใจ หลายวันผ่านไป หมีน้อยรู้สึกสดใสอีกครั้ง หัวใจเต้นเป็นจังหวะปกติ มันวิ่งเล่นได้เหมือนเดิม และรอยยิ้มก็กลับมาสว่างบนใบหน้า หมีน้อยซาบซึ้งใจมาก มันพูดกับเพื่อนๆว่า สักวันฉันอยากเป็นคุณหมอใจดีบ้าง จะได้ช่วยรักษาหัวใจของทุกคน เพื่อนๆพากันยิ้ม และปรบมือให้กับความฝันนั้น